เพื่อนเฉยเชียร์นะครับผู้ที่สานมาจวนเกียนเวลา เป็นคันหนึ่งครับนะครับคันหน้าคันนี้แปดอะครับ um เรียบร้อยแล้วครับพี่เรียบร้อยอยังฮะ